SE-ED มุ่งมั่นที่จะทำให้คนไทยเก่งขึ้น เข้าถึงความรู้และแรงบันดาลใจที่คุณภาพและหลากหลาย SE-ED จึงมุ่งเน้นผลิตหนังสือและสื่อเพื่อการเรียนรู้ที่ครอบคลุม รวมถึงพัฒนาระบบ SE-ED e-Library ที่ทาง SE-ED จับมือร่วมกับสำนักพิมพ์ชั้นนำของประเทศจากหลากหลายสำนักพิมพ์ เพื่อให้ผู้ใช้บริการเข้าถึงอีบุ๊กที่ถูกลิขสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องและหลากหลาย แอปพลิเคชันเพื่อการอ่านยุคใหม่ ระบบ e-library ที่มีหนังสือให้อ่านกว่าหมื่นเล่ม รองรับฟีเจอร์การใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะอ่านอีบุ๊กบนคอมพิวเตอร์และโมบายแอปพลิเคชัน สามารถพลิกหน้า Flip Page เหมือนอ่านหนังสือจริง ดูผลรายงานการอ่าน ย่อขยายหน้ากระดาษ จัดเก็บลิงก์วิดีโอคลิปเป็นหมวดหมู่ อ่านอีบุ๊กและอีแมกกาซีนลิขสิทธิ์จากสำนักพิมพ์ชั้นนำ ระบบยืมคืนอีบุ๊ก ระบบสืบค้นหนังสือ เริ่มต้นการใช้งาน SE-ED e-Library ผ่านเว็บไซต์ หน้าเข้าสู่ระบบ 1. หน้าจอการเข้าสู่ระบบ ผู้ใช้งานทำการกรอกอีเมลเพื่อยืนยันความเป็นสมาชิก และกดยืนยัน 2. กรอกรหัสผ่านแล้วกดยืนยัน จะสามารถเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลย หน้าแรกของเว็บไซต์ประกอบไปด้วย รายการไม่ควรพลาด รายการใหม่ และข่าวสาร การยืมอีบุ๊ก ให้ผู้ใช้งานกดไปที่เมนูทรัพยากรเลือกเมนูอีบุ๊ก กดเข้าไปยังรายการที่ต้องการยืม กดเพิ่มลงชั้นวาง กด Confirm เพิ่มลงชั้นวาง ไปที่ชั้นวาง รายการที่ยืมจะอยู่บนชั้นวางหนังสือ หากต้องการอ่านหนังสือให้กดที่ไอคอนรูปหนังสือเพื่อเปิดอ่าน การคืนอีบุ๊ก เข้าไปที่ชั้นวางหนังสือ หากต้องการคืนหนังสือให้กดที่ไอคอนรูปถังขยะ การใช้งานบนแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชัน SE-ED e-Library รองรับปฏิบัติการ iOS และ Android เมื่อผู้ใช้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ผู้ใช้จำเป็นต้องกรอกอีเมล จากนั้นกดปุ่ม Confirm แล้วกรอกรหัสผ่าน จากนั้นเข้าสู่ระบบ ผู้ใช้งานสามารถเลือกอ่านอีบุ๊กตามความต้องการจากสำนักพิมพ์ชั้นนำภายในห้องสมุด การยืมอ่านอีบุ๊กบนแอปพลิเคชัน กดเข้าไปยังรายการที่ต้องการยืม กดเพิ่มลงชั้นวาง กดตกลงเพิ่มลงชั้นวาง กดดาวน์โหลดเพื่ออ่าน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เข้าถึงการอ่านได้จากทุกที่ทุกเวลา สะดวก รวดเร็ว เข้าใช้ได้ทุกอุปกรณ์ กับ SE-ED e-Library